สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกหน้ารถของ Avanza นะครับ ก็ อันนี้เราถอดล้อออกก่อนนะ แล้วก็หาอะไรมายกรถให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็คือวิธีถอดเอาผ้าเบรกใส่นะครับ ถอดแค่น็อตตัวเดียวนะ น็อตตัวนี้นะ เบอร์14นะครับ ถ้าเป็นล้อข้างซ้ายอ่ะ ตบลงนะครับ เนี่ยตบลง ถ้าเป็นล้อข้างขวาให้ตบขึ้นนี่นะครับ ตอกมันขึ้นนะ ง้างมันขึ้น พอหมุนออกแล้วนะครับอันนี้นะก็จะหลุดมาเนี่ยเบอร์14นี่นะ แล้วก็จับง้างมันขึ้นมานี่นะครับ มันแค่น็อตตัวเดียวนะ พอง้างขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ เนี่ยผ้าเบรกของผมหมดนะ เพราะว่า ผมเอาผ้าเบรกเก่ามาใส่ไว้2รอบแล้วว่าเวลาผมซื้อผ้าเบรกมาเปลี่ยนเองอะ เบรกมันจะยุบข้างหนึ่งมายุบข้างหนึ่งผมจะเอาไอ้ข้างที่เหลือเก็บไว้รวมไว้2รอบแล้วก็เอามารวมเป็นรอบหนึ่งนะครับเวลานั้นเราก็แงะตัวนี้ออกนะ เนี่ย นี่ครับแงะออกมาจากด้านข้างนะนี่นะครับ อันนี้หมดแล้วนะ อันนี้อะไรเนี่ยยี่ห้ออะไรเดสอะไรเงี้ยซื้อมา750 บาท เราก็เอามาเลือกนะครับ นี่นะ อันนี้เขาให้ ตัวอะไรตัวขูดนะครับขูดเวลาหมดแล้วมันจะไปขูดกับตัวนี้นะ นี่ครับเราก็เอามาเลือกนะเอาตัวนี้มาแล้วก็ จับมาดู อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ เนี่ยครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปทั้งสองข้างนะดูความโค้งอะไรให้เหมือนกันนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแค่นั้นเองใครจะใส่ก็ใส่นะ นี่นะครับ มันจะมีบ่าให้เสียบนะเนี่ยเราเอาตัวเนี้ยเอามาเสียบ อย่างนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เขาออกแบบมาเพื่ออะไรเพื่อว่าตรงเนี้ยพอเวลาผ้าเบรกมันยุบใช่ไหมครับเนี่ยยุบพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บไอ้ตรงนี้มันจะกรีดมันจะมาถูกับตรงนี้ มันจะมาถูกับตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้ มันก็จะดังเงี้ยเกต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 อย่างเงี้ย เพื่อว่าให้รู้ว่าแผ่นเบรกเนี่ยมันเหลือน้อยแล้วแล้วเราก็ไปตามเปลี่ยนได้นะครับแต่เผอิญของผมอ่ะ ผมจะใช้แบบจนยุบไปจนเกลี้ยงเลยไง นี่ไงผมจะคอยเช็คตลอดไงผมก็เลยไม่ได้ใส่ตัวนี้แล้วก็เวลาใส่นะ เราจะใส่ฝั่งนี้ไม่ได้นะ เนี่ยต้องเอาใส่จากด้านใน เนี่ยเอาไอ้ตัวด้านนี้เอาเข้าด้านในนะ เนี่ย เอาใส่จากด้านในนะจะใส่ข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้นะครับใส่ได้หมดเลยแต่ เดี๋ยวพอเราใส่ไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะหนาไอ้ตัวนี้เรายังไม่ได้กดลงครับมันจะปิดไม่ได้ เห็นไหมครับเนี่ย ลูกสูบมันจะมาติดกับตัวนี้ กดมันเข้าไปข้างในนะครับผมเอากุญแจเบอร์14นะ ยัดไปจากในรูข้างหลังเนี่ยให้มันออกมาอย่างเงี้ยนะครับเพื่อเราจะดันอย่างนี้นะแล้วเราก็ผ้าเบรกเก่านะครับเนี่ยเอามาวาง ครับแล้วก็ง้างนะครับ เนี่ย ไอตัวเนี้ย ไอตัวรูเนี่ยมันจะไปขัดกับรูมันเองครับแล้วเราก็ดึงนะครับ ดึงนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูลูกสูบจะยุบเข้าไปนะเรากด เห็นไหมครับเนี่ยลูกสูบจะยุบเข้าไป นี่ครับค่อยๆกดเข้าไปอย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหมมายุบไปทีละนิดทีละนิดครับ ถ้าเกิดว่า ไอตัวนี้มันยังบางเกินเราก็เอาเบรกมาตะกี้เนี่ยเอามาหนุนเพิ่มเข้าไปอีก นี่ครับ เนี่ยมันจะได้มีแรงดึงนะครับ เพิ่มความหนาเข้ามา นี่ครับโหนเข้าไป แล้วเราก็เอามาลองสวมดูนะครับว่าสวมได้หรือยัง ก็พอเวลาเรากดตัวนี้นะครับลงเข้าไปยุบถึงนี่แล้วนะครับแต่อันนี้ผมจะยังไม่กดนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะตอกตัวนี้ออกนะครับพอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็ กดลงมานะครับแล้วก็สวมเข้าไปแบบเดิมมาแล้วก็ขันแล้วก็เสร็จแล้วนะครับเบรกหน้าก็มีเท่านั้นเองแต่ ของผมอ่ะไอตัวเนี้ยมันสึกหมดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ลูกยางตัวนี้สึกหมดแล้ว เนี่ยตัวเนี้ย สึกหมดแล้วเดี๋ยวผมซื้อชุดซ่อมมานะครับนี่นะครับ ชุดซ่อมเบรกหน้า ใครที่ดูเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าก็หยุดไปเลยก็ได้ดูเท่าเมื่อกี้นะครับอันนี้ผมจะซื้อชุดซ่อมเบรกหน้านะเดี๋ยวผมจะ ทำซ่อมเบรกหน้าต่อนะครับแล้วผมจะถอดตรงนี้ออกมานะ ตอนที่เราจะถอดชุดปั๊มเบรกออกมานะครับเราต้องถอด น็อตเบอร์14ตรงนี้อีกตัวนะที่ว่าถอดไฮดรอลิกนะจริงๆอ่ะ ตามสูตรนะครับต้องใช้คีมล็อกนะครับแล้วก็เอาผ้ามารองนะ ผ้ามารองแล้วก็บีบสายนะครับแต่ว่า รถของผมมันเก่ามากนะครับนี่นะครับ ท่อผมบีบไม่ได้นะครับถ้าบีบแล้วรู้สึกจะพังเลยนะครับว่าแข็งโป๊กเลยนะครับ ไม่ได้เลยเดี๋ยวผมจะถอดนะถอดตรงนี้นะแล้วก็เอาถุงพลาสติกลองมัดดูนะไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ แล้วก็ได้ถอดน็อตตัวเมื่อกี้นี้ออกมาก่อน นี่ก็ตัวนี้นะครับแล้วก็เราก็รูดออกมานะครับเนี่ยดันถอยหลังไปนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย จะมีน้ำมันไหลนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอา ลูกสูบออกนะเพราะว่า เราไม่อยากดันลงมาเพราะเดี๋ยวน้ำมันจะเข้ามาเยอะนะแล้วเราก็ไม่มีปั๊มลมด้วยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีเอาตัวนี้ออกนะ เนี่ยนะครับลูกสูบที่ติดอยู่ในนี้นะ เราไม่มีปั๊มลมนะปกติถ้ามีปั๊มลมเขาจะเอาปั๊มลมเป่าอัดลมเข้าไปนะแล้วมันจะดันออกมา หรือไม่ก็ถ้าอยากออกง่ายหน่อยก็ แต่ว่ามันจะเปลืองน้ำมันนิดนึง พอเราถอดผ้าเบรกออกอ่ะเราไปเหยียบ แป้นเบรกนะเดี๋ยวน้ำมันมันจะดันมาเรื่อยๆจนเกือบหลุดนะ แต่อันนี้ผมไม่อยากเสียน้ำมันไง เนี่ยมานี้มาแล้วหาผ้ามาลองแบบนี้นะ หาผ้ามาลองแบบนี้ เหมาะสำหรับเบรกเก่านะเบรกใหม่ไม่เหมาะนะครับเพราะว่านี่มันจะใช้ความรุนแรงนะ โอ้ยเดี๋ยวมีน้ำมันนะผมไม่ใช้น้ำมันออกก่อนนะตอกลงนี้นะเอาช่วงเนี้ยเอาลงนะครับเนี่ยเอาผ้ามาลอง อย่างนี้นะลงนี้นะ เอาผมล้างก่อนนะเนี่ยผมล้างเอาน้ำมันออกก่อน ประมาณนี้ ตอกลงอย่างนี้ แต่มันไม่แรงเราเอามือจับให้มาเหมาะนะครับจับกำมาอย่างนี้ เนี่ยผมถนัดขวานะหัวขวาตอกลงมานะ เนี่ยครับ ถ้าผ้ามันบางไปแล้วก็เดี๋ยวสีมันจะถลอก นะครับ เห็นไหมครับ มันจะลงมานะเนี่ยกับหลุดละ หลุดแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็ดึงออกเลยนะครับนี่ ก็เดี๋ยวนี้เอาไปล้างน้ำนะ ล้างให้สะอาดเลย ส่วนตัวนี้ ตัวที่อยู่ข้างใน จริงตัวนี้มันติดกันนะอย่างไรว่ามันขาดแล้ว เนี่ยมันจะมี เห็นไหมเนี่ย จะมีโอลิงอยู่หนึ่งตัว ชุดซ่อมด้วยเนี่ยจะมี โอลิงอยู่ข้างในนะไอชุดซ่อมมันมีมาให้นะ ตัวนี้ แล้วก็ในนี้มันจะมีสปริงอยู่ตัวหนึ่งนะ จริงๆตัวนี้ผมซ่อมไว้เองนี่แหละทำไปเมื่อ2 ปีกว่าละ โอลิงตัวนี้อยู่ข้างในแต่สปริงอยู่ข้างนอก นี่นะ นี่สปริงอยู่นี่นี่นี่ นี่นี่ไหมเห็นเหล็กไหมเนี่ย มันจะใส่ยากมากนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันจะมีสปริง
อ๋อสปริงมันล็อกขอบ
สปริงมันล็อกขอบโอเคเดี๋ยวไปตามล้างความสะอาดเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูมันจะใส่ยากนิดนึงเดี๋ยวพอไปล้างน้ำมาเสร็จเป็นงี้นะ ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น ขี้สนิมอะเราล้างไม่ออกอะเอากระดาษทรายที่ละเอียดสุดนะเอามาถูออกนะ แต่ถ้าเราไม่มีกระดาษทรายถูก็ไม่ต้องถูนะ เพราะว่าเราต้องลองสวมดูก่อนมันจะลงไปในเบ้ามันได้ไหมเนี่ยดูนะ อย่างเงี้ย มันไม่ติดขี้สนิมเราก็ไม่ต้องขัดก็ได้นะครับถ้าเราขี้เกียจหากระดาษทรายนะแต่เผอิญผมมีกระดาษทรายนะผมจะลูบนิดนึงนะ กระดาษทรายละเอียด นี่นะหลังจากเราไปล้างน้ำแฟบมาเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้สปริงตัวเก่านะจริงๆเป็นตัวใหม่ของเมื่อ2 ปีที่แล้วแหละผมเป็นคนตัดตัวเองนี่แหละ อันนี้ก็ล้างน้ำแฟบเรียบร้อยแล้วนะข้างใน นี่นะชุดซ่อม ของ ต้องซื้อให้ตรงรุ่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อันนี้เขาแปะมาตรงรุ่นนะผมไม่ถามอันนี้300 บาท มีอะไรบ้างเขาจะมาให้ทั้งสองข้างนะทั้งซ้ายทั้งขวา ก็จะมีลูกยางเมื่อกี้เนี่ยที่ถอดออก อันนี้ของข้างหนึ่งนะ
ได้ไหมตอนนี้ ได้ไหมอ่ะ
แล้วก็อันนี้ที่สวมตรงนี้นะเขาก็ให้มา ข้างละ2 อัน
แต่ก็ไม่เหมือน
นี่ครับเหล็กของใหม่ไหม ที่เขาให้มาอันนี้ของเก่านะ เนี่ยลองมางอดู วัดดูนะครับนี่ไหมครับ เนี่ยถ้าเราอยากได้ของใหม่เราต้องมาวัดดูเห็นไหมของใหม่มันจะยาวกว่าต้องหาครีมแล้วมาตัดออกนะ ถ้าเราไปฝืนใส่แบบนี้นะครับ3 วันก็ไม่ได้นะครับไม่ลงผมเคยลองใส่แล้วตอนนี้ สุดท้ายก็ต้องมาตัด แต่ผมไม่ตัดนะครับเสียเวลาผมนะผมเอาของเก่าใส่ไปเลยนะ แล้วก็นี่ครับจระบีที่เขาให้มาอยู่ในถุงเมื่อกี้นี้นะ แล้วก็อันนี้จุกปิดตรงนี้ ลูกยางตัวดำนี้นะ ลูกยางตัวดำนี้มันมีมา2ตัวนะตัวนี้อันนี้ของข้างอีกข้างหนึ่งนะนี่ข้างนี้ มันจะมีบ่ามอยู่นะเราใส่เข้าไปก่อน ใส่เข้าไปในบ่ามก่อน นะครับมันจะเป็น ยางลูกสูบกันน้ำมันออกมานะครับตัวนี้ นี่ครับ ทีนี้จระบีที่เขาให้มาเนี่ยเราต้องไปทานะไม่งั้นเรากดไม่ลงนะ จระบีไปทาอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยทาลูกสูบด้วยนะ นะ ให้มันลื่นนะครับตอนทาลงไปแต่ตอนกดลงไป นี่ผมทำให้ดูคร่าวนะแต่ทำจริงๆมันยากนะ ส่วนลูกยางตัวนี้ เห็นไหมครับมันจะเป็นหยักๆอย่างเงี้ยมันสำหรับว่ากันฝุ่นเข้าลูกสูบไง ตัวเนี้ย นี่ครับ สปริงตัวนี้มันต้องใส่เข้าไปในนี้นะเดี๋ยวเราค่อยใส่ ไอตัวช่องข้างบนเนี่ยรูข้างบนเนี่ยไอฝั่งนี้มันจะไม่มีช่องไหมไอตัวนี้เอาหงายขึ้นนะ ลูกสูบอยู่ข้างล่าง กดไปข้างล่าง อย่างนี้ไอตัวนี้ต้องหุ้มอย่างนี้นี่นะครับ นี่นะ ตอนทำข้างเมื่อกี้เนี่ย ข้างฝั่งซ้ายนะครับมันไม่ละเอียดตรงนี้นะผมก็เลยมาถ่ายข้างนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยกดลูกสูบลงไปนะใส่ยางทาจระบีกดมาประมาณนี้ไม่ต้องกดสุดนะ พอกดมาเนี่ยปุ๊บแล้วก็ใส่ลูกยางนี้นะ เอาด้านที่เป็นร่องที่จะกดเหล็กใส่ลงไป นี่นะ ช่วงบนนี้มันจะเบียดนิดนึงนะครับ อันนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ช่วงลูกยางตรงเนี้ย กดยางให้มันลงไปในขอบก่อน ก็ผมกดลูกสูบลึกเกินไปนะครับช่วงลูกยางตรงเนี้ยมันกดเข้าไม่ได้นะครับมันเบียดมากเลยนะครับก็เดี๋ยวถอดออกมาก่อนนะ ถอดออกมาก่อนแล้วก็ ตอกนะครับตอกให้มันลงมาเคินเอาออกมันเคินมานิดนึงนะครับนี่ครับตอก ให้ลูกสูบมันลอยออกมาเนี่ยออกมาแล้วนะครับแล้วเราก็ใส่ยางนะครับ นี่นะครับพอเวลาเราให้มันห่างมาหน่อยนะมันจะมีช่วงจังหวะกดขอบตรงนี้ลงไปนะครับเข้าไปล็อกบาร์ข้างในนะเนี่ย นะครับเราก็ค่อยกดนะ เนี่ย กดไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆนะครับทำไป หลังจากที่กดขอบยางเข้าไปล็อกกับบ่าเสื้อ ของตัวเบรกนี่แล้วนะครับ แล้วเราก็กดลูกสูบเนี่ยให้ลงไปให้เสมอเลยนะ ไม่งั้นเราจะเอาเหล็กตัวนี้ใส่ไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอกดนิดนึงครับผมคล่อมกล้องอยู่นะเดี๋ยวผมกดเลย ก็หลังจากกดลงไปให้ลูกยางมันเสมอกันหมดแล้วนะ เราก็มาเช็คดูขอบนี่นะครับ เนี่ย ขอบที่เรากดบ่าลูกยางนะครับเนี่ยเช็คดูให้ดีนะครับว่าเข้าไปอยู่ในบ่ามันหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ หมุนได้ละ พยายามดูครับอย่าให้ลูกยางมันปิ้นออกมานะครับกดไปให้มันเข้าไปให้สุด ทีนี้ ของที่เขาแถมมานะครับ ของใหม่อ่ะมันยาวนะผมจะใช้ของเก่านะกดงี้นะ เวลาใส่ตัวนี้นะ เราก็ดันนะครับเนี่ย นี่ครับเอามือบีบนะครับ บีบแล้วก็ดันนะฮะ เดี๋ยวนะผมก็คว่ำกล้องด้วยนะเนี่ย แล้วค่อยกดลงไปนะครับเนี่ย นี่ครับค่อยรีดมันลงไปนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ อุ้ยเนี่ยนะ เนี่ยนะครับ แล้วก็เอา ตัวนี้นะครับค่อยๆกดลงไปนะครับ เนี่ย เห็นนะเห็นไหม จริงๆผมทำข้างโน้นเสร็จแล้วแหละแต่ว่ามันไม่ละเอียดนะครับก็เลยมาทำให้ดูใหม่ อัดข้างนี้ใหม่อีกรอบนึง นี่ครับตรงนี้จะใส่ยากเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับสังเกตดูเหล็กนะครับ ถ้ามันลงไปในบ่ามันนะครับมันจะนั่นพอดี ดูนะครับดูวัดจากของเก่านะครับ นี่ครับเราก็ไล่เช็คนะครับเนี่ย ให้มันลงมาในบ่านะครับเนี่ย ไอ้ยางตัวนี้สำคัญนะต้องใส่นะเหล็กตัวเนี้ย นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวผมกดไล่เช็คไปเลยนะครับตัวนี้ หรือมีเทคนิคอื่นก็ลองหาเทคนิคอื่นดูนะครับแต่ว่าผมลองหลายเทคนิคนะมันทำยากมากนะครับ นี่นะ เนี่ยลงไปละ พยายามไอ้เหล็กตัวเนี้ยไอ้ตัวพยายามวัดให้เท่าของเก่านะแล้วก็เอาคีมมาตัด อย่าไปเอาของที่เขาให้มาครับมันจะเคิร์มเบียดไม่ลงครับ แบบนั้นใส่ยังไงก็ไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยลงเรียบร้อยแล้วสนิทละเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยลูกยางที่เขาให้มากับชุดซ่อมอ่ะแล้วก็ ถอดตัวนี้ออกนะ เนี่ย มันพอดีก็เหมือนกันนะครับใส่ตัวไหนก็ได้ตัวบนตัวล่างตัวเดียวกันก็ หาจระบีมาใส่หน่อยนะครับ จระบีมาใส่หน่อย หรือจะทาเอากับแกนก็ได้นะครับ เห็นนะ
ย่าก็อยู่บ้านกับ
เนี่ย ไอแกนตัวเนี้ยเนี่ยมันจะยัดเข้าไปไงเราทาแกนนี้ก็ได้ ตัวนี้มันจะแบบมันจะยืดหยุ่นตามตอนที่เราเบรกนะมันก็เขาก็เลย ออกแบบมาไม่ได้ล็อกอะไรมันแค่ค้ำเอ็นหน้าเอ็นหลัง ส่วนตัวรูล่างเนี่ยคือตัว ค้ำนี่นะครับจะเป็นแกนนี้ แล้วก็ทาจาระบีเหมือนกัน ครับทาจาระบีแล้วก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไป ไอตัวเนี้ยมันจะอยู่ข้างในนะว่ามันจะไปล็อกกับไอ เสื้อเบรก นะแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ แบบนี้แล้วก็ยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ หรือเราอยากให้มันลื่นเราก็ทาเยอะๆหน่อยก็ได้ กันขี้สนิมได้ด้วยนะครับจาระบีกันน้ำได้ด้วย ครับกดตัวนี้มันเข้าไป ไม่มีอะไรครับก็ถอดมาไงแล้วก็ใส่ไปงั้น ถอดล้างเมื่อกี้นี้ เรากดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันก็จะพอดีสวมกับเบรกใหม่แล้ว นี่ครับแล้วก็เอามาสวมกับอย่างเก่า นี่ในกรณีคนถอดชุดซ่อมนะ ถ้าคน ไม่ถอดชุดซ่อมก็ถอดแค่ตัวที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะถอดแค่ตัวเดียว อย่างนี้เข้าไปอย่างนี้ เป็นน็อต โอเคผมติดกล้องอยู่นะเดี๋ยวผมขอใส่น็อตตัวนี้กับ ตัวที่เราถอดน้ำมันออกมานี้ใส่เข้าไปเลยนะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีน้ำมันย้อยนิดนึงนะหาอะไรมาลองแต่ก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็น้ำมันที่ย้อยแล้วก็เอา น้ำมาราดนะครับ นี่ครับ ก็พอทำเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะเพราะว่าเราถอดปั๊มออกมานะเพราะว่า ช่วงตรงนี้มันจะเป็นสูญญากาศของน้ำมันเบรกนะครับเดี๋ยวเราต้องเปิดตรงนี้นะ เวลาทำต้องทำกัน2คนนะครับ ก็ ให้อีกคนนึงคอยเหยียบนะ เวลาเราบอกเหยียบอะตามภาษาช่างนะเขาบอกว่าเหยียบก็คือเหยียบเหยียบกดไว้นะถ้าเกิด ปล่อยก็คือปล่อยถ้าเกิดย้ำก็คือย้ำก็กดย้ำแบบนี้นะครับย้ำไปเรื่อยเหยียบก็คือเหยียบกดเฉยๆนะครับปล่อยก็คือปล่อย โอเคครับเดี๋ยวเราสื่อสารกับ คนทำแล้วนะ ว่าคนทำกับผมมารู้กันนะครับ เงี้ยเราก็ อันนี้มันกุญแจเบอร์8นะเราก็มาขันตรงหัวจุกนะครับจริงๆต้องใส่ล้อนะแต่ว่าผมเอากล้องเข้าไม่ได้ไงก็เลยล้อยังไม่ใส่ ย้ำ ย้ำ ย้ำไปเรื่อยๆย้ำไปเรื่อยๆ พอเราขย้ำได้ยินเสียงครับ เปิดกดลงครับเปิดกดลง ย้ำ ปึ๊บ ออกไปแล้วนะครับ เอาเหยียบ เหยียบไปนะ ช่วงที่เหยียบเราก็ปล่อย เดี๋ยวนะครับ ปึ๊ดแล้วก็ปิดปล่อย เหยียบ ปล่อย เหยียบ เอ้ยเดี๋ยวนะไม่เห็นน้ำมันตอนน้ำมันไหล ปล่อย เหยียบ แล้วก็รีบปิดอย่างเงี้ยครับ จะมีน้ำมันหกนิดหนึ่ง อย่างเงี้ยก็ได้แล้วนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไม่มีอะไรแล้วครับ ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำมาราดน้ำมันเบรกแล้วก็ใส่ล้อเข้าไปก็เรียบร้อย ปล่อยได้ละ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ เดี๋ยวนะเหยียบอยู่ใช่ไหม